เชื่อหรือไม่ว่าอรุณรุ่งของเดือนเมษายนในบางวัน อากาศยังหนาวอยู่ วันนี้นอกจากจะพาทุกคนมาชื่นชมดื่มด่ำกับบรรยากาศอันสดชื่นยามเช้าแล้ว ยังจะพาทุกคนย้อนอดีตกลับไปสัก 40-50 ปี เพื่อรู้จักกับต้นไม้ในอดีตในความทรงจำเชื่อว่าเด็กต่างจังหวัดณช่วงเวลานั้นจะรู้จักต้นไม้ชนิดนี้ดีเป็นพิเศษจ้ะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะให้ร่มเงา เมื่อเด็กๆมารวมตัวกันเยอะ การละเล่นต่างๆก็จะเกิดขึ้นที่นี่ ถือว่าเป็นศูนย์รวมของเด็กในอดีตก็ว่าได้จ้ะ เสียงนกเสียงกาค่อนข้างจะชัดเจนมาก โดยรวมแล้วถือว่าวันนี้บรรยากาศดีจ้ะสังเกตดูว่าเดือนเมษายน ชมจันทร์บ้านทุ่ง ยังสวมเสื้อกันหนาวอยู่เลยจ้ะ เสียงนกจากธรรมชาติค่อนข้างชัดเจนมากเลยจ้ะ แล้วก็อย่างที่บอก ฟังแล้วเย็นจิตเย็นใจ ชื่นอกชื่นใจดีจ้ะ ก็หลังจากนี้ทุกคนจะได้รับฟังเสียงจากธรรมชาติที่เพราะๆไปด้วยกันจ้ะ
เสียงลมเราเดินมาทุกคนฟังเราฟังเสียง คือเสียงนกที่ของเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ ผลไม้ชนิดหนึ่ง กำลังสุกจะเหลืองเต็มต้นเลยเหลืองเต็มต้นเลย เหลืองเต็มต้นเลยจ้ะ พูดเบาไม่ได้คน คืออยากให้ทุกคนฟังเสียง อ้าว มันเป็นธรรมชาติมากอะ แล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าผลไม้ที่ว่าเนี่ย ทุกคนรู้จักไหม ต้นข่อยจ้ะ ต้นข่อย ที่เขานิยมเอาไปทำเป็นไม้ดัด ตกแต่งตามสถานที่ต่างๆก็คือต้นนี้แหละ ก็คือต้นนี้เลยจ้ะเป็นต้นข่อยแล้วช่วงนี้ ลูกของเขาเนี่ยลูกข่อยกำลังเหลืองสุกเลยจ้ะกำลังเหลืองสุกเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าทำไมลูกข่อย ลูกข่อยเนี่ยที่สุกเหลืองแล้วนกกาชอบกิน สมัยพ่อสมัยแม่เราเนาะ ผลไม้ป่าชนิดไหนก็แล้วแต่ที่นกกากินได้เราก็กินได้จ้ะสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็คือจะขึ้นมานั่งกินทุกคน แล้วความสวย สวยไหมสวยไหม ว้าว ลูกสุ ดู สวยงามมากจ้ะคุณอ่ะโอ้ย แล้วรสชาติเป็นยังไงถ้าใครยังไม่เคยกินโอ้ยสมัยเด็กๆนี่ ชมกินประจำจ้ะสมัยเด็กๆดกไม่ดกทุกคนมึง โอ้ย ดกเต็มต้นเลยทุกคนมึง ดู แล้วฟังนะ เสียงนกที่อยู่ข้างบนเนี่ยจ้ะ เต็มเพราะว่าคือ นกกาเขาก็จะชอบกินจ้ะนกทุกชนิดนั่นแหละเนี่ยทุกคนดู ช่วงนี้กำลังเหลืองจ้ะเดี๋ยว กินได้ไหมใช่ไหมอุ้ยนกกินได้ทำไมคนจะกินไม่ได้ เม็ดเขาเท่านี้จ้ะ อร่อย สมัยเด็กๆน่ะ ดู เหลือง เหลืองเต็มเลยจ้ะ โอ้ ไปดูกัน ไปดูกันว่าเขาคุยอะไรกัน โอ้ เดี๋ยวจะพาไปดูเพราะว่าเขาคุยอะไรกันข้างบนนู่นจ้ะ ไปดูกัน ดู คือเขามีความสุขกับการกินจ้ะ คนเห็นไหม เราอย่าพูดดังเพราะว่านู่น เต็มเลยจ้ะ เต็มเลยเดี๋ยวเราไปข้างนู้นดูซิว่าจะเห็นเขาชัดเจนไหม ดอกเหลืองเต็มต้นเลยจ้ะเราก็ พูดเบาๆเอาก็พอเนาะ จะได้ นกกาเขาก็จะได้แบบมีความสุขกับการกินของเขาเราก็ถ่ายคลิปถ่ายภาพไปจ้ะลมค่อนข้างจะแรงนี่คือการถ่ายทำในวันที่1 เมษายนนะทุกคนเจ้าของคลิปยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลยจ้ะเป็นอีกปีที่ หนาวค่อนข้างจะยาวแล้วดู สีสุกเหลืองเต็มต้นจ้ะ เนี่ย เราก็เลยจะได้ยินเสียงนกเสียงอะไรค่อนข้างจะชัดเจนมาก เป็นอีกปีที่ดก ดกมากๆจ้ะ เสียงลมนี่โอ้ ชมจะไม่ตัดเสียงลมออกนะ ให้ทุกคนฟังเสียงลมเสียงจากธรรมชาติไปได้เลยจ้ะ ว่าเราก็ไม่อยากกวนเขาอยากถ่ายให้แบบตามปกติเลยก็คือให้เขาสามารถเก็บ ก็คือเป็นอาหารนกอาหารกานี่แหละทุกคน เนี่ย นี่อยากรู้แล้วใช่ไหมว่า ทำไมข่อยเนี่ย ถึงนิยมเอาไปทำเป็นไม้ดัดจ้ะ ถึงนิยมเอาไปทำเป็นไม้ดัดคือเขาเป็นไม้ที่จะไม่ค่อยผลัดใบเท่าไหร่จ้ะ สังเกตดูแล้วก็ดูความบิดของสายของต้นลำต้นของเขาจ้ะคือเราสามารถ ดัดลำต้นของเขาเนี่ยไปได้สารพัดรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นรากหรือว่าลำต้นขยายพันธุ์ก็ค่อนข้างง่ายตัดแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่งได้ตามรูปทรงที่เราต้องการจ้ะคนมา <coughs> เนี่ย แล้วถ้าขยายพันธุ์ล่ะ ขยายพันธุ์คือด้วยความที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะเขาก็จะปล่อยจ้ะเขาก็จะปล่อยให้เป็นธรรมชาติแบบนี้เลย ดูความสวยงาม <laughs> สมัยก่อน เรา <laughs> ก็จะขึ้นมานั่งเล่นแบบนี้จ้ะ เมื่อก่อนนี้เราก็จะทำร้านนั่งขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมนี่แหละ คือลมเย็นมากจ้ะให้ร่มเงาได้ดีมากเป็นไม้ที่ไม่ค่อยผลัดใบนะเนี่ยลักษณะดู ไม่ค่อยผลัดใบค่ะก็คือจะสักๆส่วนมากเนี่ยเขาจะทำเป็นไม้ดัดตามสถานที่ต่างๆแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าที่เขาเอาไปทำ ที่เขาเอาไปทำแบบเป็นไม้ดัดเนี่ยเขาจะเอาแบบไหนขยายคือขยายพันธุ์แล้วก็แบ่งแบบไหนไปเพาะเป็นต้นไปเลี้ยงเขาเรียกว่าเป็นไม้ดัดแล้วก็เขาจะเรียกว่าพอเวลาเอาไปทำเป็นไม้ดัดเขาจะเรียกว่าเลี้ยงไม้ดัดแล้วก็ตัดแต่งเป็นรูปทรงต่างๆนี่จ้ะ เห็นไหม รากเขาถึงไหนเราสามารถขุดแบบนี้ไปใส่กระถางได้เลยจ้ะก็คือเนี่ยสามารถขุดแล้วก็ไปใส่กระถางแล้วก็เพราะว่าเขาจะออกไปตามรากแบบนี้จ้ะเนี่ยจะออกไปตามรากแบบนี้ ถึงเวลาแล้วก็เอาไปใส่กระถางแล้วก็เพาะเลี้ยงต้น นี่คือรูปแบบการนำเสนอของชมจันทร์บ้านทุ่งถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าอยากแลบ่อยๆกด Subscribe ชมจันทร์บ้านทุ่งได้เลยจ้า